บัญชีคำพื้นฐานชั้นประถมศึกษาปีที่สอง คำที่ สองร้อยยี่สิบเอ็ด ถึง สองร้อยสี่สิบ พาน เพลีย เพียง แพ แพง ไพ่ ไพเราะ ฟอก ฟอง ฟัก ฟาก ฟาง แฟง แฟ้ม ภัย ภาษา มด ม่วง มอบ มะดัน